สวัสดีครับ Channel Sunday Story นะครับ เรื่องราวฟุตบอลสนุกๆที่นำมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อนๆคงรู้จัก 2 พี่น้องกาลาเกอร์แห่ง โอเอซิส นะครับโนเอลกับเลียมกาลาเกอร์ 2 คนนี้เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวยงเลย แล้วก็ มีความเกลียดชัง มีความกระแนะกระแหนหมั่นไส้จิกกัดนะครับ ซ้ำเติมนะครับแมนยูไนเต็ดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แกรี่เนวิลนะครับเวนรูนี่เคยส่งกีตาร์ไปให้ 2 คนนี้เซ็นนะครับ ปรากฏว่าถูกส่งกลับมาในสภาพเละเทะนะครับ โดนพ่นสีฟ้าทับบ้างนะครับ โดนเขียนเนื้อเพลง Blue Moon ของแมนซิตี้ทับบ้างอะไรต่างๆนานานะครับ แต่ก็จะมีนักเตะแมนซิตี้อยู่คนหนึ่งนะครับที่โนเอล กาลาเกอร์เนี่ยรักแล้วก็ชื่นชอบนะครับ นั่นก็คือจอร์จเบสตำนานยุคไตรเทพนะครับของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ จอร์จเบสเนี่ยเสียชีวิตไปในปี 2005 นะครับ แต่ว่าย้อนไปในปี 2003 เนี่ยโนเอล กาลาเกอร์เคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร 442 เอาไว้นะครับ ถึงครั้งหนึ่งครับที่เขาเจอจอร์จเบสโดยบังเอิญที่สนามบินเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเขาไปดูเกมการแข่งขัน แล้วก็เจอ จอร์จเบสโดยบังเอิญนะครับพอเจอกันเนี่ยจอร์จเบสเดินเข้ามาสวมกอดเขาพร้อมรอยยิ้มนะครับ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็พูดคุยกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ พอแยกตัวออกมาแล้วเนี่ยเจมส์อาร์เชอร์ซึ่งเป็นมือกีตาร์ของ Oasis เนี่ยก็ถามโนเอลว่า supposed to hate him คือ เอ็งควรจะต้องเกลียดเขาไม่ใช่เหรอวะ ก็ในเมื่อคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคุณก็ต้องไม่ชอบจอร์จเบสเป็นธรรมดา แต่ทำไมคุณพูดคุยกับจอร์จเบสอย่างสนิทสนมเหมือนรักใคร่กันมากๆเลยนะครับโนเอลก็บอกว่าบ้าเหรอใครจะเกลียดจอร์จี้นะครับทุกคนรักจอร์จี้กันทั้งนั้นนะครับ โนเอลบอกว่าแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะรักจอร์จเบสในฐานะเป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่นะครับเป็นตำนานของทีม แต่ว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็รักจอร์จเบสเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนนิสัยดีเป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะครับแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งสีแดงหรือสีฟ้าเนี่ยต่างก็รักจอร์จเบสด้วยกันทั้งนั้นนะครับคือในยุคทศวรรษที่ 70 มันไม่ได้มีความเกลียดชังกันอย่างทุกวันนี้นะครับที่มาคุยข่มกันทางโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนานาไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ไมค์ซัมเมอร์บีซึ่งเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยคือเพื่อนสนิทคนหนึ่งของจอร์จเบสเลย จอร์จเบสกับไมค์ซัมเมอร์บีเนี่ยร่วมกันเปิดร้านเสื้อผ้าร้านบูติก ใจกลางเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยนะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ทั้งสองทีมยังเล่นในคนละทีมนั่นแหละครับแต่ว่ามาร่วมหุ้นกันเปิดร้านเสื้อผ้านะครับสองคนที่สนิทกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกที่มีแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้จำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ก็ยังชื่นชอบในตัวจอร์จเบสไม่ว่าจะเป็นนักเตะของทีมคู่อริร่วมเมืองก็ตามนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเนโอยังบอกอีกว่านะครับคุณจะไปเกลียดจอร์จได้ยังไงผมจะไปเกลียดจอร์จได้ยังไง ก็เพราะว่าจอร์จเบสเนี่ยอยู่ในปกอัลบั้มของ Oasis ด้วยนะครับ หลักฐานง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีอัลบั้มเพลงของ Oasis นะครับหรือคุณอาจจะหาทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับอัลบั้มแรก สตูดิโออัลบั้มแรกของ Oasis นะครับอัลบั้ม Definitely Maybe นะครับ เพื่อนๆลองไปดูที่รูปหน้าปกอัลบั้มนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสมาชิกวง Oasis นะครับอยู่ในอิริยาบถต่างๆครับรวมถึงมีกรอบรูปที่เป็นรูปของคนนู้นคนนี้อยู่มากมายนะครับสองในนั้นครับคือรูปของนักฟุตบอลนะครับ คนแรกครับตรงมุมล่างนะครับตรงเตาผิงนะครับจะเป็นนักฟุตบอลใส่เสื้อสีฟ้านะครับคนนั้นก็คือรอดนี่มาร์ชครับปีกในตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับมองไปที่มุมตรงริมหน้าต่างนะครับ คนนั้นก็คือจอร์จเบสครับ นี่ก็คือหลักฐานชั้นดีนะครับว่า พี่น้องกาลาเกอร์โดยเฉพาะโนเอลเนี่ยไม่ได้มีความ เกลียดชังหรือว่าต่อต้านจอร์จเบสเลยนะครับไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่เอารูปเขามาอยู่บนหน้าปกอัลบั้มแรกซึ่งเป็นอัลบั้มสำคัญต่อเส้นทางดนตรีของ Oasis ด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับให้กับช่อง Sunday Story ส่วนถ้าใครชื่นชอบนะครับเป็นงานเขียนนะครับก็ฝากติดตามได้ในเพจ Facebook นะครับเพจ Dr. Pill Sunday นะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่ามีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ